นี่นะครับ หลังจากที่เรา นะครับได้ช่วย เอาคราบกาวดักหนูนะครับ ออกจากตัวตุ๊กแกแล้วนะครับ โดยการใช้ น้ำยา ไม่ใช่ โดยการใช้น้ำมันพืชนะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ ตอนนี้ตุ๊กแกก็ เกือบจะสะอาด 100% นะครับ ใต้ท้องนะครับ แต่ก็ยังมีติดอยู่บ้างนะครับ เช็ดไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ แต่ก็ คิดว่า ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคสำหรับเขานะครับ ก็น่าจะเดิน ได้นะครับ แต่ดู ตุ๊กแกจะเหนื่อยมากนะครับ เนื่องจากเขาไม่ได้กินอาหารมาหลายวันนะครับ แล้วก็มี ความดุร้ายนะครับ เนื่องจากเขา ตกใจกลัวนะครับ เราก็จะ เอาตุ๊กแกไปปล่อยนะครับ เราจะเอาไปปล่อยเลยนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ตายนะครับ ยังไม่ตายนะ แต่คงจะเหนื่อยมากนะครับ คิดว่าคงจะรอดนะครับ คิดว่านะครับ คิดว่าก็ดีกว่าปล่อยเขาไว้ในกาวดักหนูครับ ถ้าอยู่ในกาวดักหนูนี่คือยังไงก็ตายแน่นอนนะครับ นี่นะครับ เราใส่ถุงมือด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ต่อไปเราจะเอาไปปล่อยนะครับ เราเจอสถานที่ที่เหมาะแก่การเอามาปล่อยแล้วนะครับ ก็เป็น ช็อปร้างนะครับ <laughs> ไม่ร้างนะครับ เป็นช็อปนะครับ โรงฝึกงานนะครับ เราก็จะปล่อยให้ตุ๊กแกอยู่แถวนี้ครับ มันมีกองไม้แล้วก็มีแบบ เหมือนแบบที่สามารถกำบังได้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ตุ๊กแก นะครับ ซ่อนอยู่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเขาได้กินอะไรแล้วก็ คงจะมีเรี่ยวแรงนะครับ ในการ เดินในการวิ่งหรือในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ ตอนนี้คงจะเหนื่อยมากครับ แล้วก็ คงจะ เจ็บด้วยนะครับ ในระหว่างที่เราเอา คราบกาวออกให้เขานะครับ นี่เขาเข้าไปแล้วนะครับ ให้เขาแอบอยู่ตรงนี้นะครับ เขาเข้าไปแล้วนะ ก็ คลิปนี้ก็นำเสนอประมาณนี้ครับ คือการช่วยชีวิตตุ๊กแกนะครับ ถือว่าเป็นการเอาบุญนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ